คุณผู้ชมครับ การช่วยเหลือคนในสังคม การแบ่งปันหรือว่าการให้โอกาสผู้อื่น เรื่องดีๆ แบบนี้ก็มีให้เห็นในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ อย่างเมืองเพิร์ธในออสเตรเลียก็มีร้านกาแฟเล็กๆ ที่เขาออกมาช่วยคนไร้บ้านหรือว่าคนตกงานให้มีงานทำโดยการสอนคนเหล่านี้ให้เป็นบาริสต้าทำกาแฟเป็น เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการหางาน แล้วก็จะได้มีเงินสะสมสำหรับการเช่าบ้านเป็นของตัวเอง ติดตามได้ในรายงานครับ รถแวนคันเล็กๆ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ คือร้านกาแฟขนาดเล็กที่มีชื่อว่า Grow and Grind ที่ติดตั้งเครื่องทำกาแฟไว้ที่ด้านหลัง แค่ขับรถไปจอดตรงไหน แล้วเปิดกระโปรงรถ ตั้งโต๊ะ ก็พร้อมเสิร์ฟกาแฟร้อนๆ อร่อยๆ ให้ลูกค้าได้ทุกที่ แต่ว่านี่ไม่ได้เป็นแค่ร้านกาแฟเคลื่อนที่ เพราะเขาเปิดสอนวิธีการทำกาแฟให้กับคนไร้บ้าน หรือคนตกงาน เปิดโอกาสให้พวกเขาได้พบปะกับผู้คนและเข้าสังคม ซึ่งจะเพิ่มโอกาสให้พวกเขาได้หางาน ที่จะทำให้มีรายได้ ดูแลตัวเองได้ ใครที่สนใจอยากฝึกเป็นบาริสต้าหรือคนชงกาแฟ ก็สามารถมาขอฝึกได้ที่รถแวนคันนี้ ซึ่งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ได้ฝึกให้คนมากกว่า 50 คน ชงกาแฟเป็น และก็มีคนที่ได้ไปทำงานเป็นบาริสต้าในร้านกาแฟจริงๆด้วย โดยเจ้าของร้านกาแฟ Grow and Grind ต้องการช่วยเหลือให้คนไร้บ้านได้มีงานทำ ซึ่งเขามองว่าช่วงนี้ที่ออสเตรเลีย ซึ่งมีค่าครองชีพสูงขึ้น ราคาบ้านไม่ว่าจะเป็นราคาขายหรือค่าเช่าก็ปรับตัวสูงขึ้น จนหลายๆคนต้องกลายมาเป็นคนไร้บ้าน เพราะไม่มีงานที่มีรายได้มากพอที่จะไปจ่ายค่าเช่าบ้านในแต่ละเดือน
For somebody to be able to go out there and get a job with the skills that they've learnt on the van will hopefully enable them to build that money up and get back into housing or a private rental themselves.
เจ้าของร้าน Grow and Grind บอกว่าอาชีพบาริสต้าเป็นอาชีพที่มั่นคงและมีรายได้ดีในออสเตรเลีย แม้จะไม่ได้ทำให้ร่ำรวย แต่ก็มีรายได้ที่เพียงพอที่จะทำให้เราเช่าบ้าน หรือแม้แต่เก็บสะสมเงิน เพื่อซื้อบ้านของตัวเองได้ในอนาคต รัฐบาลของรัฐออสเตรเลียตะวันตก
We said we would deliver 1,300 social homes in the toughest construction market
รู้ดีถึงปัญหาคนไร้บ้าน และวิกฤต บ้านราคาแพง จึงพยายามทำทุกวิถีทาง
in our state's history, and we made it.
ที่จะทำให้คนมีบ้านอาศัยอยู่
1,300.
ไม่ว่าจะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในด้านอื่นๆ เพื่อให้คนมีเงินเก็บมากขึ้น หรือการสร้างบ้านราคาประหยัดสำหรับคนที่มีรายได้น้อย และการสร้าง Social Housing หรือที่อยู่อาศัยเพื่อสังคมมากถึง 1,356 หลัง เพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนที่ไม่มีกำลังซื้อบ้านเป็นของตัวเอง สำหรับร้านกาแฟ Grow and Grind กำลังต้องการการสนับสนุนจากรัฐบาล เพื่อเปิดร้านกาแฟที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อที่พวกเขาจะได้จ้างคนไร้บ้านให้มาทำงานเป็นบาริสต้าเพิ่ม และหวังว่าจะทำให้คนเหล่านี้ได้หลุดพ้นจากการเป็นคนไร้บ้าน และมีบ้านเป็นของตัวเองในสักวันหนึ่ง